แจกกระจาย ผมบอกเลยถ้าได้ก่อนนะแจกกระจาย แจกกระจาย ขอบอกโอเค สีนี้ก็ยังดีวะ เออ ได้อย่างนี้สิลูกพ่อ ลงมา เออ เออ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  ขอ ขอต้องต้นไม้สีเหลืองเถอะ โอเค วันนี้ก็มาอยู่กับช่องนินจาชาแนลกันอีกแล้วนะทุกคน วันนี้เรามาอยู่กับเกมต้นไม้ทอง ต้นไม้แห่งโชคลาภอันมั่งคั่งอะไรประมาณนั้นนะทุกคน วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากจะมาซื้อเบ็ดหนึ่งร้อยให้ดูกันนะทุกคน เออ ก่อนจะไปรับชมคลิปกันยาวๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ และที่สำคัญคลิปวันนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง เด็กต่ำอายุสิบแปดปีดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะนะ โอเค ผมขอกดก่อนหนึ่งทีนะ แล้วก็กดโทโบก่อนจะไปซื้อ ซื้อ เจ็ดพันห้าร้อย นะทุกคน โอ้โห ซื้อแพงจริงๆ อ่ะ จัดอืออืออืออื้อหือ อยากได้ซองจดหมายนะ ซองจดหมายสีเหลืองกับสีแดง โอเค ได้อยู่ ก็เป็นซองจดหมายที่สวยเลยนะทุกคน ได้ยากมากเลยนะ โห ผมเคยได้นะ ตาแรกได้ซองจดหมายสีเหลือง โอ้โห แจกกระจาย ผมบอกเลยถ้าได้ก่อนนะแจกกระจาย แจกกระจาย ขอบอกโอเค สีนี้ก็ยังดีวะ เออ ได้อย่างนี้สิลูกพ่อ ลงมา เออ เออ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  ขอ ขอต้องต้นไม้สีเหลืองเถอะ อั่งเปาสีเหลือง อุ้ย เออ ขอเป็นซองอะไรก็ได้อีกอันหนึ่ง ขอเป็นซองอะไรก็ได้พวก โอ้โห ไม่เป็นซองให้นะ จะเต็มช่องอยู่แล้วทุกคน โอ้โห ลงมาหน่อยลูกพ่อ เฮ้ ขอซองหน่อยก็ไม่ได้ อื้อหือ เฉียวนะ เฉียวนะ แหม่ลุ้นเยี่ยวเล็ดเลยนะ ไม่ใช่เงียบเพราะอะไรนะ เงียบเพราะลุ้นนะ โอเค โห ช่องเราจะเต็มอยู่แล้วนะ เหลือไม่ถึงสิบช่องแล้วนะ โอ้โห มันจะ มันลงยากอย่างเงี้ย โห หมุนสุดท้ายเป็นยังไง หมุนสุดท้าย ทุกคน โอเค เรียบร้อยฮะ อดแด็กซ์ อดแด็กซ์ โอเคช็อตนี้ก็ขาดทุนไป สองพัน กว่าๆนะ เออผมจะมาจัดให้ดูอีกรอบหนึ่ง เจ็ดพันห้าร้อย เป็นยังไงไปกันเร็วๆเลย ขอให้ปังขอให้เฮงเป้ง มา อืม เออ ตกใจโถนึกว่าไปแล้วลูกพ่อ โอ้โห ซองเหลืองไม่มานะ ซองเหลืองเอ้ยลูกพ่อ โอ้โห จะตกก็ไม่ตกเว้ยเฮ้ย อะไรครับนี่ หมุนสุดท้ายแล้วนะพวก หมุนสุดท้ายแล้วเอาไป หนึ่งพันนะจ๊ะทุกคน โอเคก็ประมาณนี้นะ ก็ซื้อต้นไม้ทอง ช่วงนี้ไม่แตกนะ อย่าไปซื้อกันเลยทุกคน โอเค แนะนำให้ไปเกมอื่นนะ จุ๊บๆ โอเค แล้วมาเจอกันใหม่ เฮ้อ
Aku bingung, kowe bingung, kabeh bingung, dadi suwung ngelak garing rasane kaya lagi digulung. Aku bingung, kowe bingung, kabeh bingung.